สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะ คิดยังไงกับสิ่งที่คุณทำนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าถ้าข้อความไหนไม่ตรงก็แสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เป็นการอ่านแบบ timeless นะคะ คุณคลิกเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ มีกองไพ่เลขสามกองค่ะ กองหมายเลขหนึ่ง สอง และห้า เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดค่ะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะ กองแรกค่ะ กองหมายเลขหนึ่งค่ะ ค่ะ กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าหลังจากที่มีการทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าการประคับประคองความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันไม่ได้นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นั้นจะต้องจบลงไปนะคะ เขามีความเศร้าเสียใจนะคะ กลัดกลุ้มและกำลังมืดแปดด้านอยู่นะคะ เขากำลังใช้เวลานี้ในการเยียวยาตัวเองนะคะ ปรับสมดุลอารมณ์ของตัวเองนะคะ เพื่อให้สามารถตัดใจจากคุณได้นะคะ และจะได้เริ่มต้นนะคะ ใช้ชีวิตใหม่นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะ ไพ่กองหมายเลขสองนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณมีการตั้งกำแพงใส่เขานะคะ และกำลังมีความสุขอยู่ในพื้นที่ของคุณอยู่นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ เขาได้ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ คือเหมือนภายนอกอะทำนิ่งเฉย แต่ภายในใจอะเขารักคุณนะคะ เหมือนภายนอกอะทำ no สน no care นะคะ แต่ภายในใจเนี่ยรักมากนะคะ อ่า เขานะคะกำลังวางแผนนะคะ ที่จะแอบเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ด้วยการ อ่า มอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ เขามี passion ในตัวคุณด้วยนะคะ อ่า ไพ่อยากจะบอกคุณว่าเขาแอบส่องคุณทางโซเชียลด้วยค่ะ ไพ่นะคะอยากจะแนะนำคุณว่าขอให้คุณนะคะ หันกลับมาทบทวนถามใจตัวเองดูก่อนนะคะ คิดพิจารณาดูก่อนว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ นี่คือถามใจตัวเองดูก่อนนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะค่ะ สำหรับไพ่กองหมายเลขห้านะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณนะคะ ได้เพิกเฉยต่อความรักความปรารถนาดีที่เขามอบให้นะคะ คุณเป็นคนสวยนะคะ เป็นคนอบอุ่น มีความเป็นแม่ เป็นผู้ให้นะคะ มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ คุณมีความมั่นคงทั้งทางด้านหน้าที่การงานการเงินนะคะ คุณเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ มีความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างมากนะคะ เขาตอนนี้นะคะ หันหน้ามุ่งหน้าไปทำงานนะคะ หาเงินเขาเป็นคนเก่งค่ะ ในเรื่องของงานนะคะ และเขาก็เฝ้ามองดูคุณอยู่อย่างห่างๆนะคะ เขาก็เป็นผู้ที่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้อย่างผู้ที่มีวุฒิภาวะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะ อยากจะให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ